สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบ อัปเดตแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต รอข้อสรุปคุณสมบัติคงเดิม 3 ข้อนี้ เช็คความพร้อมและคุณสมบัติเกณฑ์แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ต้องกู้เงินมากกว่า 500,000 ล้านบาท เริ่มได้เมื่อใดต้องรอลุ้นค่ะ ใครมีสิทธิ์และอะไรบ้างซื้อได้หรือซื้อบ่ได้ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาท ยังบ่ได้ข้อสรุปว่าจะดำเนินการได้มื้อใด ล่าสุด นายกเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี เรียกคณะกรรมการนโยบายประชุมโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โดยเฉพาะการออก พ.ร.บ.กู้เงิน 500,000 ล้านบาท อาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อประเทศหลายด้านค่ะ สำหรับคุณสมบัติและเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับเงิน เงื่อนไขครบ 3 ข้อดังนี้ 1. อายุ 16 ปีขึ้นไป 2. เงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน 3. เงินฝากรวมทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท ข้อควรรู้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท 1. ใส่เงิน 10,000 บาทในกระเป๋าเงินดิจิทัลผ่านซุปเปอร์แอป 2. ต้องใช้ภายในอำเภอตามบัตรประชาชน 3. เงินต้องใช้ครั้งแรกภายใน 6 เดือน 4. ประชาชนไม่สามารถโอนให้ผู้อื่นหรือแลกเป็นเงินสดได้ 5. ต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์หรือยืนยันสิทธิ์ 6. ใช้ซื้อของอุปโภคบริโภคเท่านั้นค่ะ และมีอะไรบ้างที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตซื้อไม่ได้ มาฟังกันค่ะ 1. ไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ 2. ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. ไม่สามารถซื้อยาสูบ กัญชา กระท่อม เป็นต้นค่ะ 4. ไม่สามารถซื้อทองคำ เพชร พลอย 5. ไม่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ 6. ไม่สามารถนำไปใช้จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นต้นค่ะ 7. ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ด้วยนะคะ